Tina, bump set to CC. Gemma got a hand on it. Tots rolls it to the other side. Back to CC, close to the net.
มันช่างเป็นเรื่องน่าภาคภูมิใจซะเหลือเกินครับสำหรับแฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์ ในส่วนของการนำเสนอโพสต์จากแฟนเพจวอลเลย์บอลเวิลด์ ของนักวอลเลย์บอลสาวฟิลิปปินส์ ซิสซี่ รอนดิน่า สังกัดทีมสโมสรโชโกโมโช ที่เธอมีความสูงเพียง 168 เซนติเมตรแต่ว่าเธอมีความสามารถในการกระโดดตบที่สูงมากแบบว่าลูกบอลจมฝังลงพื้นสนามกันเลยทีเดียวครับ ซึ่งในส่วนของโพสต์ก็มีข้อความว่า นี่คือสัญลักษณ์ของซิสซี่ รอนดิน่าจากฟิลิปปินส์ ซึ่งเธอมีชื่อเสียงในด้านความเป็นนักกีฬา และมีความสามารถในการกระโดดตบที่สูงมาก ทั้งที่เธอมีความสูงเพียง 168 เซนติเมตร ในส่วนของโพสต์นี้มีการกดไลค์ถึงเกือบ 40,000 ไลค์ และแน่นอนว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแฟนวอลเลย์บอลจากฟิลิปปินส์ที่พวกเขาก็ต่างแสดงความยินดีกับนักกีฬาของตนเองที่ได้ลงในสื่อวอลเลย์บอลระดับโลก ซึ่งมันก็คงมีไม่บ่อยครั้งที่จะถูกวอลเลย์บอลเวิลด์ยกมานำเสนอ และที่สำคัญโพสต์นี้สามารถทำยอดไลค์แซงทะลุขึ้นอันดับหนึ่งของทางเพจวอลเลย์บอลเวิลด์ในช่วงเวลานี้อีกด้วยครับ
Here in set number 1, 6 points, and look at this, close to the net, and she fires a rocket. It's so nice. We had to look at it thrice.